ครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็มาตกปลาหมายเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มาตอนเตี้ยงนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เตี้ยงป๋ายน้อยแล้วครับ จะใดเฮาก็ไปชมกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็เล่นเป็นสองขออยู่นะครับเนาะ กันเลย ชมกันเลย ไปแล้วครับ ถอน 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 ใหญ่มากท่านผู้ชม ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ ทำไมนะครับ โอ้โห ทำไม หมดแรงหรือยัง เย้ ตัวใหญ่มากท่านผู้ชม มันยังไม่หมดแรง ยังไปอยู่ ไปอยู่นะครับ แล้ว ยาว ลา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  สุดยอดท่านผู้ชม ทำไม โอ้โห ไซส์งามๆ นะครับท่านผู้ชม สุดยอด สุดยอด ตอนนี้ก็ 2 โมงป๋ายนะท่านผู้ชม หลังจากได้ตั๋วนี้มามันก็บ่กิ๋นบ่เข้าแล้วนะครับ จะใดเฮาก็ปิ๊กกั๋นก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็ได้ป๋าในตั๋วเดียวเนี่ยครับ เดี๋ยวผ่อคลิปหน้าเฮาจะไปตกตี้ไหนกั๋นนะครับ จริงก็บ่ใค่เอาลงนะ ป๋าตั๋วเดียวก็หันมันใหญ่ดีแล้วก็เลยแค่เอาหื้อท่านผู้ชมดูได้นะครับ ใหญ่แต๊ๆ เนาะ ปะกั๋นคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ